อ่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามเช่นเดียวกันเพียงบอกเรียนก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะได้ยินข่าวนี้ค่ะที่ว่าลิงสะแม่ไปกัดหัวเด็กสามเดือนนะคะที่
ครับ ลิงเลยนะ
ลิงสะแม่ ใช่ไหมพี่อ่านว่าลิงอะไร <laughs> นะคะไปกัดหัวเด็กสามเดือนที่กอไม้ไผ่ค่ะทางด้านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้ไล่หน่วยงานในลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเด็กอยู่ใน ไอ ซี ยู ค่ะ
อืม
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเด็กชายมูอัลลิมอาร์ดีอายุสามเดือนเศษเท่านั้นค่ะอยู่ที่บ้านเกาะไม้ผ้านะคะตำบลเกาะปันยี่อำเภอเมืองพังงาค่ะ
ครับ
ถูกลิงสะแม่ซ่องตัวนะคะบุกเข้าไปในบ้านก็คือขณะที่ว่าเด็กเนี่ยกำลังนอนกินนมอยู่นะคะกินนมจากขวดนมนี่แหละค่ะแล้วก็คาดว่าลิงมันอีไปแย่งกินนมแล้วค่ะโดยลิงสะแม่ดังกล่าวเนี่ยได้กัดข้าวที่ซี่ซ่าหรือว่าหัวของน้องค่ะจนเป็นรอยเคี้ยวห้าถึงหกรอยแล้วก็มีรอยแผลกะโหลกเปิดนะคะอีกหนึ่งแผลค่ะแล้วก็มีเลือดพุ่งออกมากันนะเห็นพันนันญาติญาติก็รีบนำตัวส่งที่โรงพยาบาลค่ะเป็นรพสตเกาะไม้ไผ่ให้เจ้าหน้าที่พยาบาลช่วยเหลือค่ะทำการห้ามเลือดแล้วก็ทำแผลพร้อมก็มีการจัดเรือค่ะรีบนำน้องคนนี้แหละค่ะไปส่งที่ท่าเรือบ้านทาด้านแล้วก็ประสานด้วยกู้ชีพโรงพยาบาลพังงาให้มารับส่งตัวไปห้องฉุกเฉินให้แพทย์ทำการช่วยเหลือค่ะซึ่งทางแพทย์โรงพยาบาลพังงาเนี่ยก็มีการส่งตัวน้องอีกทีนะส่งตัวไปผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ได้รับการผ่าตัดช่วยเหลือตั้งแต่คืนวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะน้องยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ในห้อง
อืมครับ อืม
ไอ ซี ยู ค่ะ
ล่าสุดเมื่อไรแต่ว่านายสุพจน์รถเรื่องณน้องคายนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ช่วยเหลือนะโดยมีนางสุณัฐาเพียรทองครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาพร้อมด้วยนางส้มพรทิพย์สุขวโรดมนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงานางสาวจันเรมคชรักษ์ปลัดอำเภอเมืองพังงานะครับนำทีมเข้าเยี่ยมปลอบขวัญครอบครัว ของเด็กนะครับที่โรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ตซึ่งทางญาติได้แจ้งว่าแพทย์ให้การช่วยเหลือและผ่าตัดไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่สิบสี่แล้วครับน้องยอม
ค่ะ ค่ะ
อาการเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อแม้มีการเข้าเยี่ยมเนื่องจากเกรงว่าจะมีการติดเชื้อทางคณะก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจพ่อแม่ของเด็กและครอบครัวนะครับพร้อมให้การช่วยเหลือเบื้องต้นทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงาก็ช่วยเหลือเงินส่ง ส่งเคราะห์ผู้ประสบ ปัญหาสังสังคมฉุกเฉินเนี่ยจำนวน สามพัน บาทพร้อมทั้งกระเช้าให้กำลังใจทางเรากาชาดพังงากับหมอผ้าอมสำหรับเด็กนะครับอื่นช่วยเหลือ สามพัน บาททางอำเภอเมืองเนี่ยหมอเป็นช่วยเหลืออีก สองพัน บาทนะครับ
ค่ะ ขณะที่ทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงาค่ะก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลงเรือไปสำรวจฝูงลิงสะแม่บนเกาะไม้ไผ่ค่ะแล้วก็ไปสอบถามถึงความเดือดร้อนจากปัญหานี้นะก็คือมีลิงไงพี่เบาเกลี้ยงเข้าไปทำลายข้าวของไปรบกวนความเป็นอยู่ของชาวบ้านค่ะโดยชาวบ้านบอกว่าปัญหานี้เรื้อรังมานานแล้วค่ะเนื่องจากว่าประชากรลิงเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าอาหารในธรรมชาติเนี่ยมันลดลงทีนี้ลิงก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วค่ะมันไม่คลาดคนนะข้าวไปลักข้องทำลายข้องตามบ้านเรือนค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแรงมาจัดการปัญหาเรื่องลิงสะแม่ฟูงใหญ่บนกอไม้ไผ่สักทีค่ะล่าสุดนี้คาดว่ามีจำนวนมากกว่าห้าร้อยตัวแล้วอืมอยู่บนเกาะนี่แหละค่ะ
อืม อ๋อ อืม โอ้ห้าร้อยตัวนู่นนะ อ่าเกาะนี่นะครับอ่ะก็เคยไปหลายจริงเกาะเล็กๆนะชาวบ้านก็อยู่หน้าแน่น
อืม นั่นแหละค่ะ
ลิงก็อยู่หน้าแน่นเช่นกันนะนี่นี่คือภาพที่น้องนอนในเปร
น้องนอนกินนมอยู่ในเปลชายนะคะก็พันพลื้
อ่าลิงน่าจะมาที่มาเอาเอานมมันแหละ
ที่มาหลักนมนะคะก็ให้กำลังใจครอบครัวให้น้องให้ไวๆกันค่ะ
อืม